ก็มีเพื่อนๆทุกคนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคลิปช่วงที่กลับมาจากข้างนอกแล้วสภาพก็หลุดลุ่ยมากนะฮะแล้วทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากนะฮะเกี่ยวกับเรื่องกันว่าพี่คะใช้อะไรล้างหน้าดีนะฮะสำหรับหน้าที่แต่งหน้าเครื่องสำอางเนี่ยน้องๆหลายคนก็ถามว่าช่วงนี้มี cleansing อะไรอัปเดตไหมที่มันล้างแล้ว work บ้างอย่างวันนี้พี่ทำงานมาเรียบร้อยทุกอย่างละพี่ก็เลยจะมาสอนวิธีการล้างหน้าหรือว่าการล้างเครื่องสำอางให้หมดจดหมดสิ้นเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่าถ้าเกิดเราล้างไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมามีอะไรบ้างอย่างแรกอาจจะกลายเป็นสิวอุดตันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของสิวอาจจะเป็นสาเหตุของการเป็นริ้วรอยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำความสะอาดผิวหน้าก็จำเป็นไม่ใช่ว่าแต่งหน้าเป็นแล้วล้างหน้าไม่เป็นนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาล้างหน้าให้ดูว่าวิธีการล้าง หน้าที่ถูกต้องเป็นยังไงตอนนี้ที่พี่ใช้ที่ล้างเครื่องสำอางนะฮะก็จะเป็นของโมดิเย่ซึ่งถามว่าทำไมถึงใช้โมดิเย่เพราะว่าจริงๆแล้วโมดิเย่เนี่ย พี่ใช้ BB ของเขาด้วยแล้วพี่ก็ดูรีวิวในเน็ตอะเนาะก็จะมีแบบหลายๆคนใช้ไม่ว่าจะเป็นพวกพี่หญิงแย้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จริงๆคือหลักๆคือตามพี่หญิงแย้เราเห็นว่าcleansing ตัวนี้มัน work จริงเพราะว่ามันอย่างแรกคือมันสามารถใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโฟมได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถใช้แบบว่าล้างเครื่องสำอางได้เลยทีเดียวซึ่งวิธีการล้างมันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ให้ดูหน้าตามันก่อน ชื่ออันนี้คือมันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะก็คือ Snail นะฮะ BB หรือ CC นะฮะ Cleansing Gel Cream วิธีการใช้เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูในห้องน้ำแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพี่จะ สอนล้างแล้วกันว่ามันสามารถใช้ล้างยังไงได้บ้างจ้าเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันเลยนะฮะเห็นหน้าสดแล้วอย่าตกใจพี่นะอยู่ในห้องน้ำแล้วนะฮะอย่าเพิ่งตกใจกับคลิปนี้ว่าทำไมถึงมาในห้องน้ำสำหรับวิธีการใช้เจ้าตัวนี้นะฮะ Snail หรือว่า Cleansing Gel ในอย่างแรกเลยก็คือพี่จะมาบีบมาที่ปลายนิ้วก่อนพี่จะบีบมาประมาณ3ปั๊มนะฮะซึ่งลักษณะของมันเนี่ยมันจะเป็นเจลใสๆประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็จะมานวดบริเวณจมูกก่อนนะฮะหรือว่าบริเวณที่ เครื่องสำอางเราแบบว่าจะออกยากนะก็ใช้มืออย่างเงี้ยค่อยๆนวดไปพอน้องๆนวดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะรู้สึกเลยว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันจะค่อยๆละลายออกประมาณนี้ พี่ตรงเนี้ยนวดจมูกก่อนแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่แนะนำว่าให้ถูเข้าไปในตานะจ๊ะถ้าเกิดตาเนี่ยพี่แนะนำว่าให้ใช้เป็น cleansing oil จะดีกว่า แหมเราก็จะบีบประมาณนี้นะคะถูออกไปแล้ว ถูไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็จะบีบมาประมาณ5ปั๊มสำหรับการทำความสะอาดบริเวณตรงอื่นนะฮะมือพี่ก็ค่อยนวด ก็คือเราจะนวดอย่างนี้ พี่ล้างครึ่งหนึ่งแล้วก่อนนวดไปอย่างนี้นะฮะให้รู้สึกว่าเครื่องสำอางมันละลายออกมา สำหรับตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้เป็นโฟมได้ด้วยคือน้องใช้ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้เป็นโฟมได้เลยนะฮะแล้วถ้าเราน้องๆถามว่าวิธีการนวดอย่างนี้เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งไปโบท็อกหรืออะไรมาอย่างเงี้ยสามารถนวดหน้าแรงๆอย่างนี้ได้ไหมก็จริงๆก็พยายามอย่าลงน้ำหนักเยอะมากนะฮะถามว่าล้างมาได้ไหมล้างได้แต่ว่าก็ไม่ต้องแบบว่าให้มันแรงมาก พี่ก็ถูประมาณนี้ก่อนนะพอทุกอย่างเริ่มละลายออกแล้วนะฮะแต่ว่าตาพี่จะเว้นไว้เดี๋ยวพี่จะใช้ cleansing เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะใช้น้ำแล้วค่อยๆนวดล้างอีกทีนึง ประมาณนี้นะฮะน้ำค่อยๆแตะให้มันถูเกิดฟอง มันจะออกได้แม้กระทั่งแบบว่าเราลงรองพื้นไปอะนะฮะเดี๋ยวพี่ขอจ้วงลงไปล้างก่อน ฮะ ถามว่าเข้าตาสำหรับมันแสบอยู่นะ เห็นไหม ไอ้พี่ล้างให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ออกเวอร์เห็นรอยสิวฉันเลยอ่ะพระเจ้าช่วย นี่นะฮะก็เป็นการล้างหน้าที่ยังไม่ได้ล้างอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ล้างก็ดูโทรมศพนิดนึงนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นวิธีสอนวิธีการล้างหน้าสำหรับน้องๆคนไหนที่ถามมาว่าล้างหน้ายังไงอะไรเงี้ยตอนนี้พี่ก็ใช้ตัวนี้อยู่เพราะมันสะอาดหมดจดแต่ว่าสำหรับตาเนี่ยพี่อาจจะต้องใช้ cleansing อีกทีหนึ่งนะฮะจะเหมือนเป็นอะไร <laughs> ไปแล้วแล้วยังไงเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวิธีการล้างหน้าขอลาไว้หน้าครึ่งเดียวอย่างนี้แล้วกันไปแล้วบ๊ายบายจ้า